สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog โอเค วันนี้จะคิดถึงอะไรไม่รู้ บางครั้งผมจะคิดก่อนว่า อยาก พูดถึงคิดถึงเรื่องอะไรในวิดีโอแล้วก็บางครั้งผมจะแค่ เอ่อ ตรวจ ไมโครโฟนก่อนแล้วก็ เปิดกดปุ่มบันทึกแล้วก็ <laughs> ต้องคิดหลังจากนั้นจะคิดว่า ต้องพูดถึงเรื่องอะไร โอเคเรื่องอะไรวันนี้อืม วันนี้ผมเริ่มคิดว่าอยาก พยายามฟังแล้วก็ดูวิดีโอ ในภาษาไทยอย่างน้อย หรือประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อวัน ไม่แน่ใจว่าจะมีเวลาว่าง พอทุกวัน ทุกวันแต่ว่า ถ้ามีเวลาว่าง อยาก ลอง ดูประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ จะเน้นมีช่องหนึ่งช่องที่ดูช่วงนี้เกี่ยวกับ เป็นก็ vlog lifestyle vlog ที่รัฐแล้วก็เมืองของผมแอดิเลดแล้วก็รัฐ South Australia ที่ออสเตรเลียนะครับ ก็เป็นคนไทยที่ย้ายไป พักแล้วก็อาศัยอยู่ที่แอดิเลด แล้วก็ คนนั้น ใช้ชีวิตแล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็เป็น วิดีโอที่น่าสนใจสำหรับผมเพราะว่าเป็น บ้านของผม ก็สนใจว่าคนไทย คิดยังไงแล้วก็จะมี ชีวิตยังไงชีวิตของเขาแตกต่างกับชีวิตของผมยังไงที่บ้านของผม ครับ แล้วก็ ผมอยากเน้นวิธีพูดเพราะว่า ส่วนใหญ่ ผม คำศัพท์ของผม อ่อนละละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนใช่ไหม weak ใน เอ่อ ในระดับในกลุ่มคำกลุ่มเป็นสแลง นะครับถ้าเป็นสแลงหรือ วิธีพูดสั้นๆเล่นๆกับเพื่อนสนิท ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็อยากฝึกฟัง วิธีพูดแบบนั้น มากขึ้น นะครับก็อยากไม่ค่อยอยาก ถ้ามี คำศัพท์คำศัพท์อื่นก็คำศัพท์ถ้าเนื้อหาของสนทนา ก็เป็นเรื่องทั่วไปเรื่องที่ผมส่วนใหญ่จะเข้าใจ ก็ไม่ต้องเน้นไม่ต้องจิตใจเนื้อหาเยอะแต่ว่าจะมีก็จะมีโอกาสที่ จิตใจ วิธีพูดมากขึ้น อืม ครับอันนี้เป็นแผน เอ่อ แผนช่วงนี้ ในการ เรียนรู้ แสลงคำแสลงแล้วก็ วิธีพูด เล่นๆ กับเพื่อนสนิทประมาณนั้น โอเคสำหรับวันนี้ขอคิดว่าพอแล้ว ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ